สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูสินเชื่อบุคคลไทยเครดิต ซึ่งเป็นสินเชื่อหมุนเวียนส่วนบุคคล จากธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อย ที่ให้วงเงินสูงสุดถึง สอง ล้านบาท และอัตราดอกเบี้ยเพียง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเท่านั้น ท่านสามารถรีไฟแนนซ์สินเชื่อบุคคลที่เดียวจนครบทุกภาระ และผ่อนสบายขั้นต่ำเพียง สามเปอร์เซ็นต์ เริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาทต่อเดือน และจ่ายดอกเบี้ยเฉลี่ยเริ่มต้นเพียง สี่ บาทต่อวันเท่านั้น และที่สำคัญไม่ต้องใช้หลักทรัพย์หรือบุคคลค้ำประกันด้วยค่ะ เพื่อชีวิตอิสระปลดทุกภาระมาดูสินเชื่อบุคคลไทยเครดิต ที่ให้วงเงินสูงสุดถึง สอง ล้านบาท หรือไม่เกิน ห้า เท่าของรายได้เฉลี่ยต่อเดือน โดยการอนุมัติวงเงินกู้จะขึ้นอยู่กับเอกสารประกอบการพิจารณารายได้ และเงื่อนไขที่ธนาคารกำหนดค่ะ ผ่อนสบายจ่ายคืนขั้นต่ำเริ่มต้นเพียง ห้าร้อย บาท หรือ สามเปอร์เซ็นต์ ของยอดรวมทั้งหมด แล้วแต่ว่ายอดใดจะสูงกว่า ให้คุณสามารถวางแผนการใช้เงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ จ่ายน้อยเมื่อจำเป็นต้องใช้เงิน และจ่ายมากเพื่อลดต้นลดดอกก็ได้ และนอกจากนี้สามารถรีไฟแนนซ์ผ่อนเบา ไม่ว่าจะหนี้บัตรเครดิต หรือบัตรกดเงินสด รวมหนี้ไว้ที่เดียว จบครบทุกภาระ พร้อมจ่ายดอกเบี้ยลดลง เสริมสภาพคล่อง ด้วยการปิดหนี้ดอกเบี้ยแพง ด้วยอัตราดอกเบี้ยที่ต่ำกว่า ลดอัตราผ่อนต่อเดือนที่หนักอึ้ง ให้เบาสบาย แถมมีเงินใช้เหลือ เบิกจ่ายได้ในยามจำเป็น และที่สำคัญไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ หรือบุคคลค้ำประกัน และยังมีวงเงินสำรองยามฉุกเฉิน ให้คุณวางแผนการใช้เงินได้อย่างอิสระ พร้อมวงเงินหมุนเวียนพร้อมใช้ รองรับทุกค่าใช้จ่าย เพียงโทรมาที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ ตั้งแต่เวลา แปด นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา จำกัด ห้า ครั้งต่อวัน และกำหนดขั้นต่ำ หนึ่งพัน บาทต่อครั้ง และจำนวนเงินเบิกสูงสุดอยู่ที่ สามแสน บาทต่อวันค่ะ ตรงนี้เรามาดูกันว่าคุณสมบัติผู้สมัครจะต้องเป็นบุคคลธรรมดาและสัญชาติไทย มีอายุ ยี่สิบถึงหกสิบห้า ปีค่ะ เป็นพนักงานบริษัทหรือพนักงานรัฐวิสาหกิจ โดยมีรายได้ขั้นต่ำ ห้าหมื่น บาทต่อเดือนขึ้นไป หรือมีรายได้ประจำไม่ต่ำกว่า สามหมื่น บาทต่อเดือน และเมื่อรวมรายได้อื่นต้องไม่ต่ำกว่า ห้าหมื่น บาท และอายุงานไม่ต่ำกว่า สี่ เดือนค่ะโดยเอกสารประกอบการสมัครจะประกอบด้วย หนึ่ง ก็คือสำเนาบัตรประชาชน โดยจะต้องมีอายุคงเหลืออย่างน้อย สามสิบ วัน นับจากวันที่ลงนามในใบสมัครนะคะ และ สอง คือสลิปเงินเดือน หนึ่ง เดือน หรือหนังสือรับรองการทำงานที่ระบุตำแหน่งเงินเดือน และอายุงาน โดยอายุเอกสารย้อนหลังได้ไม่เกิน หนึ่ง เดือนค่ะ และข้อ สาม คือสำเนาบัญชีเงินฝากที่เงินเดือนเข้าย้อนหลัง สี่ เดือนค่ะ ในกรณีสมัครเพื่อรวมหนี้ ขอเอกสารเพิ่มเติมดังต่อไปนี้นะคะ กรณีรวมหนี้บัตรเครดิต ให้นำใบแจ้งหนี้บัตรเครดิต พร้อมกับแบบฟอร์มการชำระเงินฉบับล่าสุดค่ะ หรือในกรณีรวมหนี้สินเชื่อบุคคล ให้นำใบแจ้งหนี้สินเชื่อบุคคล พร้อมแบบฟอร์ม พร้อมแบบฟอร์มการชำระเงินฉบับล่าสุดมาด้วยค่ะ ซึ่งตรงนี้หากท่านไหนสนใจหรือว่ามีคำถามนะคะ สามารถสอบถามไปได้ทุกวันที่ศูนย์ลูกค้าสัมพันธ์ เบอร์โทร ศูนย์ สอง หก เก้า เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ เปิดตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาทุกวันค่ะ และนอกจากนี้เรามาดูสินเชื่ออื่นเพิ่มเติมกันนิดนึงนะคะ สินเชื่อเงินด่วน ไลน์ บี เค สามารถยืมเงินด่วนได้พร้อมกับฟรีดอกเบี้ย สอง เดือน แล้วก็ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือนด้วยหลังจากที่ธนาคารไทยพาณิชย์ได้เปิดให้ยืมเงินผ่านแอปพลิเคชันได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชันที่บางคนอาจจะรู้จักกันอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นแอปพลิเคชันเงิน Thunder และ ห้า ให้ Money ตามที่หลายๆคนอาจจะเคยเห็นรีวิวไว้ก่อนหน้านี้ ซึ่งล่าสุดทางธนาคารกสิกรไทยก็ได้จับมือกับ ไลน์ ให้บริการบนแอป ไลน์ เลย ให้คุณสามารถกดยืมเงิน ฝากเงิน หรือโอนเงินให้เพื่อนใน ไลน์ ก็ยังได้คราวนี้มาดูกัน เรามีวิธียืมเงินผ่าน ไลน์ บี เค สมัครได้ง่ายๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ไม่ต้องใช้บุคคลค้ำประกัน ไม่ต้องใช้หลักทรัพย์ค้ำประกัน หรือถึงแม้เป็นอาชีพอิสระ หรือว่าติดเครดิตบูโร ก็สามารถสมัครได้ค่ะ มาดูจุดเด่นของการยืมเงินผ่าน ไลน์ บี เค ก็คือยืมเงินผ่าน ไลน์ ไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน รายได้ขั้นต่ำ เจ็ดพัน บาทต่อเดือนเท่านั้น ไม่ต้องมีรายได้ประจำก็สามารถยืมเงินผ่าน ไลน์ บี เค ได้ ซึ่งตอนนี้มีโปรโมชั่นยืมเงินฟรีดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นานถึง สอง เดือนด้วยนะคะ แล้วก็อนุมัติไว ดอกเบี้ยเพียงร้อยละยี่สิบถึงยี่สิบห้า ต่อปี โดยเป็นการยืมเงินกสิกรอีกต่อหนึ่ง อัตราดอกเบี้ยตรงนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะว่าแพงหรือไม่แพง ถ้าใครอยากได้เงินกู้ไวก็ต้องสามารถรับอัตราดอกเบี้ยในระดับนี้ได้ ส่วนในการขอวงเงินไว้ก่อน เก็บไว้ใช้ยามฉุกเฉินก็สามารถทำได้ แล้วก็สมัครง่ายจบในแอปเดียว ก็คือแอปพลิเคชัน ไลน์ นั่นเอง และนอกจากนี้ยังสามารถหักบัญชีเงินฝากผ่าน ไลน์ บี เค อัตโนมัติได้ หรือว่าจะจ่ายเองผ่านบัญชี ไลน์ บี เค ก็ได้อีกด้วย ในส่วนวงในส่วนของวงเงินนี้จะมีให้เลือก สอง แบบ ก็คือวงเงินยืมพร้อมใช้ที่จ่ายขั้นต่ำได้ แล้วก็ที่เหลือจ่ายดอกเบี้ยเพิ่ม และวงเงินที่ให้ยืมแบบผ่อนชำระ สิบสอง เดือน นานสูงสุดถึง หกสิบ เดือน คราวนี้มาดูกันวิธียืมเงินด่วนผ่าน ไลน์ บี เค ทำอย่างไรบ้าง ขั้นตอนแรกก็คือกดเปิดบัญชี ไลน์ บี เค ซึ่งทำได้ง่ายมากๆ เวลาเราจะยืมเงินผ่าน ไลน์ บี เค เราต้องทำการเปิดบัญชี ไลน์ บี เค ก่อน ถ้าเกิดมีบัญชี ไลน์ บี เค แล้วข้ามขั้นตอนนี้ไปได้เลยนะคะ ซึ่งบัญชี ไลน์ บี เค นี้เป็นบัญชีออนไลน์ที่เราใช้โอนเงินหาเพื่อนได้ง่ายๆ คล้ายๆกับการส่งสติกเกอร์ใน ไลน์ หรือว่าจะฝากเงินดอกเบี้ยสูง หรือว่ายืมเงินโดยไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ก็สามารถทำได้ค่ะ ซึ่งก็สามารถเปิดบัญชีได้ง่ายมากๆ ถ้าเกิดมีแอป K Plus ของกสิกรอยู่แล้ว หรือถ้าไม่มีกสิกรก็ไม่ได้ยากอะไร คือถ้าใครไม่มีกสิกรก็สามารถสมัคร ไลน์ บี เค ในแอป ไลน์ ตามวิธี แต่กดยืนยันตัวด้วยบัตรประชาชน แล้วไปยืนยันตัวที่ Big C หรือว่า Kerry Express ก็ได้ ขั้นตอนที่สอง คือกด ไลน์ ยืมเงิน ไลน์ บี เค ที่ เครดิต ไลน์ หลังจากที่เรามีบัญชี ไลน์ บี เค แล้ว เราสามารถกดเข้าไปที่ เครดิต ไลน์ เพื่อสมัครบริการกู้ยืมเครดิต ไลน์ ได้ สรุปมาสั้นๆ หก ขั้นตอนดังต่อไปนี้นะคะ อันแรกเลยก็คือเข้าสู่หน้าหลัก ไลน์ บี เค โดยไปที่แอป ไลน์ แล้วก็เลือกที่ Wallet ปุ่มขวาล่างแล้วก็กดที่ ไลน์ บี เค ข้อสอง ก็คือเลื่อนไปด้านล่าง จะเห็นช่องวงเงินให้ยืม แล้วกดปุ่มสมัครได้เลยค่ะ ข้อสาม ก็คือกรอกข้อมูลเพื่อยืมเงิน กดยืนยัน และยอมรับสัญญา ข้อสี่ เลือกวงเงินที่ต้องการยืมเงิน ข้อห้า กดยืนยันการสมัครสินเชื่อ และหก คือสัญญาสินเชื่อเสร็จสมบูรณ์โดยในส่วนของรายละเอียดของเอกสารว่าจะต้องใช้จะแบ่งออกเป็นสองเคส กรณีถ้ามีบัญชีกสิกรเดินบัญชีหกเดือนขึ้นไป การขอวงเงินสามารถขอได้เลย แล้วถ้าต้องการเพิ่มวงเงินก็สามารถยื่นเอกสารเพิ่มเติมได้ด้วย แต่ถ้าใครไม่มีบัญชีกสิกรไทย ก็ให้อัปโหลด statement ธนาคารอื่นแทนก็ได้ในกรณีที่ได้รับอนุมัติวงเงินแล้ว ก็สามารถกดใช้วงเงินได้เลย ซึ่งถ้าวงเงินไม่เพียงพอก็สามารถแนบเอกสารพวก statement ย้อนหลัง เพื่อให้ทางกสิกรไลน์พิจารณาคำขอเพิ่มวงเงินได้ต่อไป โดยสามารถยื่นได้ที่ ห้า บัญชี รู้ผลขอเพิ่มวงเงินได้ใน หนึ่งถึงสาม วันทำการเท่านั้น และนอกจากการยืมเงินผ่าน ไลน์ บี เค แล้วยังมีทางเลือกอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นยืมเงินผ่านแอปเงิน Thunder หรือว่าแอป ห้า ให้ Money ที่จับมือกับกลุ่มธนาคารไทยพาณิชย์ รู้ผลไวใน สิบห้าถึงสามสิบ นาที แล้วก็รับเงินภายในวันได้ด้วย วันนี้ก็เอามาฝากกันวิธียืมเงินด่วนผ่าน ไลน์ บี เค ที่กู้ง่ายไม่ต้องใช้สลิปเงินเดือน ติดเครดิตบูโรก็สมัครได้ ใครสนใจก็ลองทำตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะ เข้ามาดูกันแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากติดตามด้วยนะคะ หรือว่าใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ จะช่วยตอบคำถามให้ท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ